น้องเนมขอบคุณแม่มะลิหรือยังขอบคุณแม่มะลิไหม
ครับ
ขอบคุณหรือยังครับ อ้าว นี่แม่มะลิเอานี่มาให้อีกแล้ว
เออ
กินส้มตำก่อน
อืม
นั่นแหละรู้แล้วกินทีละอย่างไงลูก
ส้มตำก่อนเขาบอก
เออกินน้ำตามก่อน ขอบคุณแม่มะลิ เออคุณแม่มะลิแม่มะลิมาทีไรของฝากทุกทีนะคะ วันนี้เมื่อวันเมื่อวันแม่ที่ผ่านมาวันที่สิบสองพ่อแม่น้องอาเออน้องเนมก็มาเหมือนกัน
มาเหมือนกัน
นะมานะคะแต่นี้เรายัง เอ่อยังไม่ให้ออก ออกหน้านะคะเพราะว่า
ค่อยๆกิน
พ่อกับแม่ก็มาของน้องเนมก็มานะคะพ่อแม่น้องอาร์มก็มาเหมือนกันวันนั้นวันที่สิบสอง มาพร้อมกันเลยนะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับให้ตอบนะห้ามยักหน้า
อันนี้ของใคร
เออแม่ย่าบอกห้ามยักหน้านี่ลูกอม
ของหนูป่ะ
มีขนมตลอดเห็นไหม
ของหนูด้วยนะใช่ป่ะ เขาสั่งเขาสั่ง
กินกินกิน
กินดีๆลูกกินดีๆอืมเยอะแยะเลย
นะ กิน อืม
อันนี้ชอบไหมเนี่ย
น้องเนมอยากจะกินกับในช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมายอ่ะอยากจะนอนอย่างเดียวเลย กินกับนอนอย่างเดียวเลยช่วงนี้ยังเลยไม่ได้มีกิจกรรมอะไรให้เขา อืม หนูก็วางเออแล้วหยิบข้าวเหนียวอืมกินที่เรียบร้อยไม่ต้องรีบไม่มีใครแย่งไม่ต้องรีบนะค่อยๆกิน
ค่อยกินลูกค่อยๆกินนะ
แม่ย่าสอนแม่ไงค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวไม่ต้องรีบ
ค่อยกินลูก เออ
ไม่มีใครแย่งหนูกินนะของเขาเอามาให้ก็ให้
ค่อยกินนะ
ให้หนูกินคนเดียวนี่แหละหนูไม่ต้องไม่ต้องนี่
ให้แล้วน้องอาร์มก็ครกหนึ่งคนละครก
เออของของของน้องอาร์มเขามีอยู่แล้วอันนี้นะของแม่มะลิเออ
น้องอาร์มก็ครกหนึ่ง
เอามาฝากนะคะ
เนมครกหนึ่ง
เรียกเลย
คนละครก
ฝากน้องเนม นะคะ
กินข้าวเที่ยงนะ ค่อยเคี้ยวลูกค่อยเคี้ยว เห็นชอบส้มตำเนาะ
ค่อยๆกิน ไม่ต้องรีบ
ค่อยเคี้ยว อันนี้ส้มตำลูก
แม่แม่
ครับ
แม่แม่ไม่เถิบถุงไอ้ไอ้มะขามหน่อย เถิบเถิบมานี่เถิบมาตรงนี้แม่อย่าพึ่งเดี๋ยวให้เขากินที่หลัง
อากินกินข้าว
ให้เขากินทีละอย่าง
มีเยอะมีเยอะ
ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ
ของเนมหมดเลยเนี่ยของเนมหมดเลย ดีไหมดีไหม
อืม
นะ
ค่อยๆกินนะน้องเนมไม่ต้องรีบนะของมีมากินพรุ่งนี้ได้อีกนะ
มันเสียนิสัย
ฮะ
มันเสียนิสัย
อะไรนะ
มันเสียนิสัย
ไม่ใช่สีสายวันนั้นหนูกินมากเกินอ้วกอ่ะ
เหรอ
อ้วกอ่ะกินมากเกินไงคือว่า
แต่
กลัว
หัวมาก
เออ
อ๋อเหรอ
เอาแต่นอนอย่างเดียว
โอ้
ก็จะนอนนี่ลุกทำงานบ้าง
เขาบอกเขามึนหัวมากอยากเอาแต่นอนอย่างเดียว
จะได้แข็งแรง
อืม
ตัวเขาเองอะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้กิจกรรมอะไรด้านด้านที่เอ่อ ด้านเอ่อด้านที่น้องอาร์มทำเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าอะไรเข้ามาเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่รู้อะไรเข้ามา
จะช่วยไม่ได้ อืมไม่มีตัวอะไรเข้าหรอกหนูอ่ะ
เนี่ยเขาพูดเนี่ย ตัวอะไรเข้าก็ไม่รู้
หนูจะเอาแต่นอนอย่างเดียวอ่ะ
นะลูกนะ
อืม
เดี๋ยวแม่น้องอามาวันจันทร์ซื้อมาให้กินอีกนะเออ
อืม
ครับ
ลาบด้วย
ครับ
ลาบ
แหมสั่ง
กินทีละอย่าง นะ
อืม
ค่อยๆกินทีละอย่าง
เออไม่ค่อยกินไม่ต้องรีบ
ไม่ได้กิน ค่อยๆกิน เก่ง
เขากินอะไรเขาจะรีบๆอ่ะลนรีบ
เออเป็นเพราะอะไรอ่ะ
มีใครแย่งมีใครแย่ง
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ฝึกเขาอยู่เหมือนกันนะไม่ให้เขารีบอะไรเพราะว่าของของเขาเองไม่ต้องรีบค่อยๆกิน
เดี๋ยวติดคอ
อืมค่อยๆกิน
นะ
วันนั้นกินมากเกินนะที่พ่อมาวันนั้นขนมจีน
นู่นน้อง
โอ
อีกแล้วก็มากินมะขามไปอีกแล้วผลไม้มาก็กินอีกอย่างนั้นอ่ะ
้ ใช่ใช่ใช่
กินมากพอกินมากแล้วก็นี่ไง ยังไม่ย่อยไง
อ๋อค่อยๆเคี้ยวลูก
ไม่ไม่ไม่มีใครหวงหนูกินได้กินแต่ไม่ว่าแต่คือว่าเราต้องรู้ประมาณในการกินไม่ใช่มีแต่เอาแต่ใส่กินอย่างเดียวแล้วมันจะแน่น
กินข้าวเหนียว
แล้วหนูก็จะไม่ย่อยนะน้องเนม
นู่นน้องอาร์มานั่งกินอยู่นู่นคนเดียว
เออ
เออ
โซยอยู่นู่น
อามกินอยู่คนเดียว
เขาต้องตรงนู้นเขาช่วยงานเอ่อพี่แบมอยู่ตรงนั้น
ตัดรูปตัด
งานเขามีเยอะคนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ไปอยู่ในเอ่อกลุ่มเขาไม่ได้ไงต้องแยกมาอยู่ตรงกลุ่มทางด้านนี้
ก็นั่งตัดรูปอยู่
เพราะว่า งานจุดนั้นน่ะเอ่อเนมทำไม่ได้สักอย่างเลย
เหรอ
ทำไม่ได้เลยงานพวกนั้นไม่ได้เป็นงานละเอียด้
โอ
ข้างหน้า ค่อยๆกินแม่ย่าบอกค่อยๆกินไงไม่ต้องรีบไง น้องเนมชอบรีบยัดรีบอะไรอ่ะ
คนไม่เคยกินเนาะ
เออ
ไม่เคยเจอของแปลกเนาะ
อืมกับข้าวทุกอย่างอ่ะรีบหมดไม่ต้องมันไม่ใช่ของแปลกไม่แปลกก็ก็รีบอย่างนี้แหละ
เหรอ อ๋อ
ค่อยๆไม่ต้องรีบ
คือว่าเขาฝึกมาตั้งแต่เล็กๆค่อยๆเคี้ยวแรกๆลูกโอ้
เดี๋ยวมันไม่ย่อย พอไม่ย่อยแล้วก็จะแน่นอีกเอาอีก ไม่ต้องกลัวใครเขาแย่งเรา ค่อยๆกิน
กินน่าอร่อยนะ
ระวังก้างปู
อืม
ค่อยๆกิน
กินน่าอร่อยนะเนี่ยเนี่ยอืมเขาท่าเขาท่า น่าอร่อยนะเนี่ย
เนี่ยไม่ชวนไม่น้องอาร์มกินด้วยเหรอนั่งคืนน้ำลายนี่ นี่นี่นี่
แม่น้องอาร์มเห็นน้องเนมกินก็ชื่นใจแล้ว
อืม
อันนี้ไม่ให้เหรอ ตังค์อะ
นะ
อะไรคุณสมจิต
ไม่ถามป้าว่าวันนี้ไม่โอนให้
อ๋อไม่มีไม่มีวันนี้เขาไม่ฝากมาเออยังไม่ฝากมา
เนี่ย ไม่ใช่
ค่ะยังไม่โอน
ฝากให้ลูกน้องฟ้าเหรอ
รอ
เออ
แล้วเจ้าจะเอาอะไรนี่ว่าเจ้าไม่เคยยื่นเจ้าเสือลูกค่อยอ่ะ
ค่อยๆ
ใช่ไหม
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาล้างอยู่คุณสมจิตคุณจะพึ่ง
คนที่ไม่ไหม ไม่ใช่รู้แล้วผมติดเป็นตำรวจผมจะไม่กลัวผมจะไม่มาแต่หนูโอน
เอ้ยฉันกำลังคุยกับหลานอยู่
ผู้หลานด้วย
อืมอืมคุยกับหลานอยู่
อันนี้เป็นลูกน้องฟ้าแต่ว่า
อืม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 
ลูกชายเขาบวชแต่ถ้าไม่เปิดออกเจ้าก็เข้าไม่ได้ในนี่
เออเออเออ เออเออเออโอเคโอเคเพื่อน เออค่อยๆเพื่อนแหมเจอแม่มะลิไม่ได้เลยคุณสมจิตนี่ เขาได้ เอฟ ซี ฝากมาให้ไงไปเจอ
ใช่อ๋อ
เจอเอ่อแม่มะลิหน่อยมีมีการถามเขาฝากเงินมาให้หรือเปล่าแหม
ฝากตังมาให้หรือเปล่า
จำแม่นนะคนเนี้ยเรื่องเงินเงินทองทองอะจำแม่นเลยอะ
จำแม่นเนอะ
วันนั้น เอฟ ซี เอ่อจากเมืองนอกใช่พี่คุณธนาธาส
ใช่ใชุ่ใช่
นันทา พี่สุนันทาฝากมาให้มาเห็นหน้าแม่มะลิถามว่าเขาฝากเงินมาให้หรือเปล่าดู
สุธาพี่สุนันทาก็เคย ใช่ค่ะสุนันทาสุนันทาเขาให้
แหม จริงๆ
ถามทุกครั้งนะ
ถามทุกครั้ง
ต้องถามทุกครั้ง
ค่ะ
จำได้นะจำได้นะแม่นเลยนะเออ
ได้จำได้แม่มะลิเขาฝากเงินมาให้หรือเปล่า
ให้หรือเปล่าเออ
ถาม นะ เห็นเห็น
แต่ละคน
เห็น
ที่เนี่ยมีอะไรสนุกสนุกแม่มะลิเอ้ย
เออดูเลยนะ
สนุกที่เนี่ย
ดูสิ
แต่ละคนอ่ะ
เข้าไปข้างในแล้ว
ไม่เหงาเนาะ
อืม
โอ้โห เราจะไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่เนี่ยเด็ ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบค่อยๆลูกเนมค่อยๆไม่ต้องรีบไม่มีใครแย่ง ค่อยๆกินไม่ต้องรีบร้อน
อร่อย เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ไปนอนเหรอ
อืม
กินเสร็จแล้วไปนอน
อืมแค่เนี้ย เพราะตอนนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้ถ้าไม่มีอะไรทำกิจกรรมแต่ละครั้งต้องดูไงอยากปาดถูอย่างเงี้ยเอออยากจะให้จะให้เขาไอ้นี่
ทำได้
อะไรที่มันยากทำไม่ค่อยได้เพราะน้องเนมจะไม่ค่อย ไอ้นี่เลย
อร่อย
สู้เรื่องกินอย่างเดียวเรื่องอื่นไม่ค่อยสู้ <laughs> เรื่องกินนี่
กินได้ทุกอย่างเนาะ
อืม
ดูเขากินได้ทุกอย่างเลย
ไม่ค่อยเลือกหรอก
เจริญอาหาร
กินได้ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะพ่อต้องค่อยๆบอกเขาไงเพราะว่ามันเด็กที่แบบนี้อยู่
เนียมนะ
ดูเหมือนเขาไม่
ต้องใช้
ไม่เลือกกินเลยนะ
ไม่ได้ขอให้มีกินอ่ะ คือไม่เลือกอ่ะขอให้มีกินอ่ะ
ถ้าเป็นน้องอาร์มเลยไม่ได้
ฮะ
ไม่เอาคือไม่เอาเลยน้องอาร์มไม่กินนะ
อ่าไม่เคยว่าไม่กินของจุกจิกนี่กินของจุกจิกเลย
ไม่กิน วันนี้น้องอาไม่กิน
อืมไม่เอา
เนมกินป่ะ
อย่างนี้ไม่กินนะนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้น้องอาร์มไม่กินเลยเนี่ยไอ้พวกเลพวกอะไร
ไม่เอาน้องอาไม่เอาเลย นะ น้ำยงน้ำเย็นไม่มีกินกินน้ำเปล่าอย่างเดียว
ค่ะ
นะอารมณ์ก็ไม่กินด้วย
ค่ะ น้องอาร์มกินกินแบบ
น้องเนมไม่เอาทุกอย่างกินทุกอย่างอ่ะ
กินเล
แต่น้ำอารมณ์ไม่ให้กินอย่างเดียวคือหมอสั่งเลยสั่งห้ามเรื่องน้ำอารมณ์ กินน้ำเปล่าอย่างอื่นได้นมมันจะให้เรื่อย
นมกินไหม
พยายามให้กินนม
กินนมไหม
นมกิน
เนี่ย
นมกิน
อืม
อ่ะ แม่แม่แม่สวัสดีครับ
ไม่รู้
ตำตำรวจนะ
ฮะ
ตำรวจ
ตำรวจเห็น เมื่อกี้ก็เห็นอยู่เนี่ยกักด่านอยู่นั่นน่ะ
จับใครอ่ะ
จับเด็กดื้อ
เออใช่
เออเขาเขาบอกเลยว่าถ้าใครใครเด็กดื้อให้บอกเลยนะตำรวจเขารออยู่หน้าปากซอยเนี่ย
เออนั่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
น่าอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแม่มะลิ
เต็มเต็มเลยกักอยู่เต็มเลย
เออเขาบอกว่าถ้าไหนเด็กดื้อ
ที่แม่มาริมา
นะเขาบอก
จับเรา
ใช่เขามาจับเลยแหละ
เนมดื้อป่ะ ไม่ดื้อนะ
ไม่ดื้อนะเออโอเค
ผมก็จำได้นะแม่มะลิ
แม่มะลิอ่าอยากจะให้เขาเนี่ย
จำแม่นแล้ว
อืมอืม
ได้นะ เนมจะอยู่นี่นะ
แม่ เนมแม่มะลินี่คือแม่ใคร
แม่น้องอาร์ม
แม่น้องอาร์มเออเก่งมากเยี่ยม
แม่น้องอาร์ม เก่งเลยเก่งเดี๋ยวนี้ใครนั่งอยู่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยใคร
ฮะ
ฮะ
แม่น้องอาร์ม
โอ้น้อง
พ่อน้องอาร์ม
อ๋อพ่อน้องอาร์มอ๋อเก่งเก่ง เออใช้ได้ใช้ได้
นี่น่ะเดี๋ยวรถเข้ามานะพอถึงเรื่องมองเขาจำรถได้
ขนาดรถพ่อเขาเองต้องจำได้เลย
จำได้ไหม
ตีปีกเลยเห็นหน้าเห็นรถพ่อเข้ามาพ่อยังไม่ลงมาเลยพ่อกับแม่ตีปีกวิ่งมาบอกแม่ยาย่าพ่อกับแม่มาแล้วโอ้โหแบบลุกลนเลยแบบดีใจอ่ะ
เอาเก็บไว้นะเก็บไว้กินนะต่อไหม
ดีใจเห็นหน้าพ่อกับแม่ดีใจ
เอาไปเก็บไว้ที่นอน
ไม่เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวมดขึ้น
อ่าเดี๋ยววันหลังก่อนนะคะป้าย่ารอให้พ่อกับแม่เข้ามาอีกทีนึงจะขอถ่ายเบื้องหลังให้เดี๋ยวก็ขออนุญาตเขาดูก่อนนะคะ เอฟ ซี บางครั้งเราก็ไม่ได้ถ่ายให้เห็นเพราะว่ายังไม่อนุญาตนะคะพ่อแม่ยังไม่อนุญาตก็เลยถ่ายให้ไม่ได้นะคะแต่ว่าพ่อน้องเอ่อน้องเนมาไหมมาพ่อกับแม่มานะคะแต่
อ่า
ไม่ได้ถ่ายให้ดูนั่นเองเพราะว่าต้องขออนุญาตก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังดูก่อนถ้าเบื้องหน้าไม่ได้ก็จะขอถ่ายเบื้องหลังแต่ขออนุญาตก่อนนะคะ เอามามาอยู่แต่ย่าย่าก็ไม่ได้บอกนะคะ ว่ามา บางคนคิดว่าพ่อแม่ไม่มาบอกมา
อร่อยอร่อย มาค่ะ
อืมมา
มา เอาน้ำมาลูกเอาขนมมาให้
แต่ว่า เอ่อพ่อแม่น้องเนมอยู่ไกลถ้าเขามาซื้อของที่ตัวเมืองเพชรอ่ะเขาถึงจะแวะมาหาเราเลยคือมาทีเดียวมาแวะหาลูกด้วย
ใช่ โอ้จะเข้ามา
เพราะว่าเขาก็ขายของนะแม่เขามากินนะเขาอยู่ไกลไม่อยู่ใกล้ไงอย่างแม่ไม่อยู่ใกล้กว่าใช่ไหมล่ะ
โอ้ เหรอ ใกล้ๆแม่วิ่งแป๊บเดียว
อะไรเงี้ยเอออย่างของเขานี่ต้องรอของหมดอย่างเงี้ยบอกไม่ต้องไม่ต้องหรอกถ้าคิดถึงก็ค่อยบอกของหมดในร้านอ่ะเขาต้องมาซื้อของที่ เมืองเพชรอยู่แล้ว
เพชรเพชรอ๋อค่อยมาทีเดียวค่ะ
นั่นแหละแล้วค่อยๆมาละกัน
แม่เขาใจดีนะ
ต้องมาบ่อยหรอก อาศัยดูคลิปเอาอะไรอย่างเงี้ย
แม่เลเขาใจดี
โอ้โห วี หนูเอาเสื้อนี้ไปใส่หมดเลยลูก เอฟ ซี อุตส่าห์ส่งมาให้
โอ
มันมีแบบไม่ได้ซักนะแบบ
้
เหรอเออมันก็อย่างนั้นหนูก็จะซักไม่ออกเดี๋ยว
อย่างเงี้ย
เอฟ ซี เพิ่งส่งมาให้ใหม่เอี่ยมขาวจั๊วตายเป็นสีนี้หมดแล้วลูกเอ้ย
เหรอ เออทำงานนะ
เอาเสื้อขาวไปใส่
โอ
เอฟ ซี เพิ่งส่งมาให้ด้วยถ้าหนังขาวจั๊วเลยหนูเอาไปใส่ทำงานหมดเลยเละเทะหมดละวีเอ้ย
เหรอ โอ้โห อืม
แม่
ไม่เหลือแล้วลูก
ผมเป็นคน
คนจีน
จีน พูดจีนได้ป่ะ พูดได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวเป็นคนจีนยังไงพูดจีนไม่ได้ เกาเจ้งแปลว่าอะไร
เหงาเจ้ง
เอาเกาเจ้งเลย
เหงากอกเหงาเจ้งเหงากอก
อืม ไปทั่วแล้ว
ไม่อะ ที่คุยกับหมอปลาแล้ว
ตำอร่อย
อืม
คุยเรียบร้อย
คุยยัง
คุยแล้วค่ะ
เหรอ
ดีมากเลยดี
อาจารย์บอกว่าไง
ดีมากเลย
อ๋อดีแล้ว
ดีมากดีดีดีเอามาเลย
ดีแล้ว พูดอย่างนี้ก็ได้แม่พูดไปเลยไหนก็
บอก
ย่าทำคลิปแล้ว
บอกตี
เรื่องเอ่อน้องอาร์มมาพูดได้เลย
พ่อก็บอกแจ้งไปล่วงหน้าแล้วเหมือนกัน
เออ
ค่ะว่าน้องอาร์มเรียน
เออ
น้องอาร์มเรียนอยู่ค่ะ
เรียนอยู่
เรียนทุกอาทิตย์ เอางานมาส่งให้น้องอาร์ม
อืม
ทุกอาทิตย์ค่ะที่โรงเรียน
เอาการบ้านข้อสอบ
น้องอาร์ม เอาการบ้านข้อสอบมาให้น้องอาร์มทำที่นี่ค่ะบ้านหมอปลาค่ะ
อืม
แล้วน้องอาร์มก็จบมสามค่ะ
โอเคทีนี้มัน
ค่ะ
มสาม
เออตัวไม่ต้องไปใช่ไหมแม่ต
ตัวไม่ต้องไปัค่ะ
วไม่ต้องไปเอางานมาให้น้องนะครูก็ให้ให้สิทธิ์แล้วขนาดนี้แล้วเพื่อเราจะอาวุธมสาม
เอา เอางานมาให้น้อง ใช่ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
อาวุธมสาม
ค่ะ
ดีค่ะ
คุยแล้วคุยผอ
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
ค่ะ
ครูประจำชั้นหมดแล้ว
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะคุยกับผอครูประจำชั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
ประชุมกันแล้ว
อ๋อ
เอางานมาให้น้องอาร์มทำค่ะที่นี่
เรียบร้อยแล้วเอามาให้น้องทำที่นี่ แล้วว่าแม่หน้าที่เอามาส่งแล้วก็เอา
เอามาส่ง
ของ
ไอเอาเอามาส่งให้น้องแล้วก็เอาไปส่งให้ครูอีกทีหนึ่งเพื่อจะ
ค่ะ คุณครูค่ะทุกวันทุกอาทิตย์
จบวุฒิม
มสาม
เอาของใหม่มาของเก่าไป
เออของใหม่มาของเก่าไปให้จบปุ๊บมสาม
ค่ะ จบจบมสามค่ะ
เอาวุฒิไว้ให้แม่เนาะ
ค่ะที่น้องอาร์มเรียนค้าง
ประกวดวิชา
ได้เออรีบบอก
ไว้อะค่ะ
เอฟ ซี ไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องถามว่าเออทำไมน้องไม่เรียนไม่อะไรเรียนนะคะเรียนอยู่นะคะเรียนอยู่
ใช่ใช่ น้องอยู่ที่นี่ก็ช่วยพี่คุณหมอปลาทำงานค่ะ
ใช่แล้วก็ทำเอ่องานการบ้านที่นี่ด้วยเนาะ
ทำทำการบ้านด้วยค่ะทำงานที่โรงเรียนนี้ด้วยค่ะส่งมา
ใช่ ค่ะค่ะ
อาทิตย์หนึ่งอะ
น้องเนมไม่แบ่งพี่พี่บีกินมั่ง หืมแบ่งพี่บีกินมั่ง
พี่บีพี่บี
ครับ เออหนูหนูอิ่มแล้วกินตามสบายลูกกินให้อิ่มเลยลูก <laughs> มันนึกถึงแม่
อ๋อ
ไม่ยาก แล้วเรียกไม่ยากกิน
ไม่ได้
หนูกินให้อิ่มเลยเห็นหนูกินอิ่มแล้วก็นี่แหละ เนี่ยเชื่อว่าแม่วันนี้ตั้งเช้าย่าไม่กินข้าวเช้าเลยเนี่ย
เหรอ
<laughs> ปลาเข้าไปนี่แหละ
จะเที่ยงแล้วอะ
อย่างเงี้ยทั้งวันไปเสร็จจากหน้าหน้ามันจะมีผู้ป่วยอีกอะไรอย่างเงี้ยวิ่งมาบอกคนนั้นคนนี้อย่างนี้แล้วก็วิ่งมาอีกอย่างเงี้ย
นะ เพลินไปเลยเนอะ
มันเลยกลายทั้งวันเลยเนี่ยวันนี้ข้าวเช้ายังไม่ย่างยังไม่ได้กินเลยป่าก็ยังไม่กินเหมือนกันรอกินเหมือนกัน
ไม่หิวเลยอ่ะ เหรอ โอ้ไปพร้อมกัน
ย่าก็ยังไม่ว่างไง
เหมือนกันนะยังไม่กินเลย
เดี๋ยวกินกิน
กินจะกินพร้อมกันไง
เดี๋ยวกินทีเดียวกันเลยพร้อมกัน
เราบอกแกกินก่อนแกก็ไม่กินแกก็รอเรา
ซื้อส้มตำมาเมื่อกี้เท่าไหร่สาม เดี๋ยว
ไอเรามันงานจุกหลายหลายจุดไง
ไปย่า
ซื้อซื้อซื้อให้ป้ายาแล้ว
เจ้านี้อร่อยนะส้มตำนะอร่อยไหมเนม
อันนี้อันนี้เรื่องความอร่อยไม่ต้องถามเนมเนมแกอร่อยทุกอย่าง <laughs> พ่อไม่ต้องถามเลยเรื่องนี้นะ
อร่อยนะเนี่ยนะ เก่งอิ่มแล้ว
คนนี้อร่อยทุกอย่างอ่ะนะอร่อยทุกอย่าง
ไม่ทำตาหวานให้พี่ป้ายาย่าเลยนะ
อืม อย่างนี้แหละ
โอ้ ค่ะ บ๊ายบายเอฟ
เวลาดื้อก็โดนดุเหมือนกันไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ดุน้องน้องเนมอ่ะดื้อก็ต้องดุดุเลยอย่างนั้นเลย
ซีบ๊ายบายยัง นี่ โอ
เว้ลาขัดใจจะไม่จะมีอารมณ์นิดหน่อยเหมือนกันเวลาถ้าขัดใจ ถ้าตามใจก็โอเคนี่เราจะตามใจมากไม่ได้มันจะมีขอบเขตแม่ตามใจมากไม่ได้นะ มีเหมือนกันแต่เราก็ต้องต้องหมั่นสอนเขาตลอดอ่ะ
อิ่มกินไก่ให้หมดก็พอ
อืม
เสียดายไก่ว่า
อืม
ค่ะอิ่ม
อืม
ค่ะกินไก่ให้หมด
ไก่กินไก่ให้หมด
อิ่มยังไงอะ
ส้มตำไม่เป็นไรส้มตำ
อิ่มแล้วแต่เขาก็ยังกินหมดนะ
เดี๋ยวไม่ต้องอาร์มก็จะกลับแล้ว
อ่า แต่แม่น้องอาร์มไปทำขนม
อืมทำขนมไปขายต่อ
ไปขายไปขายลาลีวันนี้ไปขายไก่
อืม
นะน้องอาร์มมาให้แม่เอ็มก่อน อืม
เอาเอาขนมให้เขา
เนี่ยขนมด้วยเนี่ยโอ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้เขาก็หิ้วไปเองอ่ะแม่
หิ้วไปกินนะลูกนะ
เนี่ยเดี๋ยวหิ้วไปเอง
กินไก่ไปนะลูกนะ
เอาทำไงน้องเนม
ขอบทำไง
สวัสดีครับยัง
ขอบคุณครับเนี่ยเก่งมากเลยเยี่ยม
ขอบคุณนะอาร์ม